มันไม่มีใครประสานมันต้องวิ่งอ่ะ สกายวิ่งไปบอกเอา
อ่ะปิดแล้วโอเค อ่ะหนึ่งสองสามเริ่มอ่ะกระแตพูดถึงกิจกรรมวันนี้จ้ะ
มันเริ่มจากว่าด้วยเพลง BangkokCity กระแสมันไวรัลมาก ๆ ใช่ไหมคะ ตอนนี้คือคนไทยมาใส่สไบกันแบบ fever มากเลย แล้วเราก็อ่าย้อนกลับมาตอนที่เรามาทำคอนเทนต์ใส่สไบกันตอนแรก ๆ เราก็มีโอกาสได้มาที่นี่ก็คือมาเต้นตรงหน้าต้นโพพ่อปู่โพบาบาซุง ในคลิปนั้นที่แต่ลงไปอะค่ะ แล้วก็ทางเจ้าของที่เขาก็บอกว่าเนี่ยพ่อปู่เขาชอบนางรำนะ
อ่า
เราก็ยกมืออธิษฐานบอกว่าถ้าเพลงนี้มันไวรัลเหมือนที่หนูตั้งใจ ถ้ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบที่เราแบบว่าต้องการให้มัน mass อะหนูจะเอานางรำมาถวายร้อยคน เกิดจากแค่ว่าเออเราอยากจะแบบว่านำนางรำมาถวายให้พ่อปู่ แล้วก็ด้วยความที่วันนี้ก็มาแล้วก็เลยอยากชวนทุกคนที่จะมาทำคอนเทนต์ BangkokCity อยู่แล้วอ่ะก็มาเจอพี่แต่มาใส่ชุดไทยแล้วมาทำคอนเทนต์ด้วยกันก็เลยเป็นการรวมพลปรากฏการณ์แบบว่าคนไทยห่มสไบประมาณนั้นใช่ค่ะ
มันทำให้เรามันทำให้รู้สึกว่ามันง่ายกว่าที่คิดไว้ไหมคะหนึ่งร้อยคน
อะไรนะ
มันง่ายกว่าที่คิดไว้ไหมคะหนึ่งร้อยคนที่รวบรวมมา
ยากมาก <laughs> เพราะว่าแต่ละคนคือด้วยความที่แต่มีเวลาคุยกันแค่สองวัน เพราะว่าคิวแต่คือได้วันนี้ ก็เลยแบบว่าให้น้องๆทางมสวค่ะ เป็นชมรมเด็กๆนาฏศิลป์นะคะ รวมตัวกันมามาด้วยใจเลยค่ะ น้องๆก็คือน่ารักมาก คุณครูก็น่ารักมากใช่ค่ะ
เพลงนี้เองมันมันได้รับกระแสตอบรับไปถึงแบบต่างชาติเลยเหมือนกันต่างชาติก็หันมาใส่สไบผมอ่านนุ่งนุ่งยีนเหมือนกัน
ผมสบายนุ่งสบายแล้วก็มายุกับยีน
คือต้องบอกว่าด้วยความที่ เพลง